อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว ROV ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเอดีเดอีกแล้วนะจ๊ะ จัดไปครับผมวันนี้เราก็มาจับตัวละครที่มีชื่อว่า Nakroth นะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากครับต้นเกมก็ฟาร์มไปยาวๆนะ สำหรับ Nakroth โอ้ยเอาหนึ่งนะนั่งดีๆกัน เล่นไม่ถนัด โอเคครับผมก็เริ่มฟ้าเสมอนะ เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะจบที่เลนไหนก็แล้วแต่นะครับผมจะเป็นคนที่ชอบเริ่มจาก buff ฟ้าก่อนนะเพราะว่าการที่เรากด solo rank นะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามมันมาเวท buff เราเนี่ยทีมเราจะไม่ไปกันให้แน่นอนนะครับถ้าไม่ได้เจอทีมที่ค่อนข้างดีนะ คือจริงๆไม่ใช่ว่าเพื่อนไม่กัน buff ให้ไม่ดีหรอกแต่ว่าบางทีเขาแบบอาจจะแบบเคลียร์กลางเสร็จไป carry เลยไปเลน carry เลยอะไรเงี้ยนะครับเขาไม่ได้มาดู buff ไม่ได้มาเคลียร์อะไรให้เรานะ ก็เราก็ต้องเริ่มจากการ save ตัวเองก่อนนะครับผมสำหรับการ solo rank นะจัดไปน้องๆตอนนี้เราก็จะเล่นแบบ สาย basic นะครับ ออกรองเท้าปกตินะแล้วก็ขึ้นThe Diminisher นะครับผมดาบอึดของเรานะครับ ก็มันจะช่วยในเรื่องของความอึดนะแล้วก็ combo กับ ultimate นะครับเวลาเราเข้ากลางวง fight เนี่ย มันก็จะทำให้เราอึดขึ้นนะจัดไป ตาย flick แล้วเหรอน้องแตกหนึ่งมาดิเฮ้ยเฉย กูงัดโอเคเฮ้ย เชี่ยกูรอดโอเคครับแตกไปสองนะเดี๋ยวผมกลับบ้านไปเติมเลือดนะครับเดี๋ยวลองมา fight มังกรดีกว่าทุกคนเคลียร์ wave ตัวนี้กัน กูขอ wave ก่อนละกันไปละวางกลับบ้านเติมเลือดแป๊บน้อง ต้องฆ่าพวกเลนล่างก่อนนะถึงจะตีมังกรได้นะครับจังหวะนี้ เอาละครับโอ้โหแม่งเสีย flick กันหมดแล้วนะ จังหวะนี้พี่มาฟรี แตกเอ้ยโอ้โหนึกว่าลิเลียจะได้เฮีย โอเคเรายังได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวผมไปเคลียร์กลางดีกว่านะ ถ้าเรายังไม่ต้องรีบเล่นมังกรก็ได้นะทุกคนนะ หาตังค์ก่อนแล้วกันหาตังค์จากการเคลียร์ wave ก่อนแล้วกันแต่ผมรู้สึกว่า patch ปัจจุบันเนี่ย object นี่ทำให้ป่ามีเงินค่อนข้างเยอะนะครับผมลองสังเกตแล้วบางตาเนี่ยผมไม่ค่อยได้ตี object นะ ตาไหนที่โดนกดดันมากๆแล้วทีมไม่มาโซนอ่ะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่จะไม่ไปตี object เลยถ้าทีมไม่มาโซนนะครับเพราะว่าการที่เล่นป่าคือเราตายแล้วเราจะหัวเสียไง เวลาเราไปตี object แล้วเพื่อนไม่มาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเพื่อนมาอย่างเงี้ยเราก็ไปช่วยตีแค่นั้นนะครับ แล้วก็ผมสังเกตมาจากหลายๆตาแล้วนะครับ การที่เราไม่ตี object เนี่ยเราก็จะค่อนข้างจนนะสำหรับป่านะครับ เงินเราจะประมาณแบบยืนเลนเลยอ่ะมันก็เลยดูน้อยนะครับผมก็เลยจะมองว่านะว่าต้องเอา object ด้วยนะครับสำหรับการเล่นป่านะครับ ถ้ามีโอกาสนะแต่ว่าอย่างว่าผมเข้าใจอยู่เวลาเรา solo rank นะ บางทีไปเอา object แต่เพื่อนไม่เอาอย่างเงี้ยก็จบเหมือนกันนะครับโอเครอดักนะ เล่นล่างนี่แหละน้องๆแต่ล้วงแวนค่อนข้างยากอะ แวนไม่ลึกกว่าโอเคเอาแค่นี้แล้วกัน จ่าย ulti ไปดิ ulti ดิ โอเคสวย เอาแวนมาดิ ผมว่าได้2นะถ้าแวนไม่กลับ ก็มาดิครับน้องแตกไป ตาย ตายหมดเฮ้ยเฮ้ยของหนูมา เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยกูตายเลย กูตายได้ไงครับน้อง <laughs> แม่งมาหมดตี้นะครับผม โอเค ก็สำหรับ The Diminisher นี่ผมเอามาไว้แบบล้วงแวนนะเผื่อยืน trade กันอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนจะดีนะทีมผม แต่สกอร์ค่อนข้างโดนนำอยู่นะครับ2ตัวนะแต่ก็ไม่ได้ห่างกันไกลนะครับผม ชิวๆตอนนี้ไม่มีอะไรมาก ไป gank เลนบนบ้างดีกว่านะครับเฮ้ยเฮียสิวเอ้ย แม่งโคตรเกลียดนะครับเวลาแบบจังหวะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ จังหวะแบบเดินไปปุ๊บแล้วเจอฝั่งตรงข้ามเนี้ยจังหวะพุ่งไป skill หมดพอดีแล้วเจอฝั่งตรงข้ามยืนรออยู่เงี้ย แบบ จังหวะ dark map อ่ะ ผมว่าหลายๆคนก็คงอาจจะเคยเป็นนะแบบจังหวะกูโดดปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งปา skill มาปั๊บอะไรเงี้ยคือแม่งอยู่ๆแม่งก็ มันอยากจะเกิดเช็คตรงนั้นขึ้นมาแล้วเราเสือกโดดไปตรงนั้นพอดีเข้าใจปะ เป็นบ่อยมากนะครับเฮ้ยเหี้ยเลนล่าง โอ้ยเรียกกูขวนบ้านเดียวเว้ย ก็มาดิครับน้องเอาดิโอ้โหแข็ง ulti ก็มาดิโอเคเฮียมี flick ก็ไม่บอก ถอยทับก่อนนะครับน้องเฮีย ตายกูต้องไปทางนี้โอ้โหไม่รอดอยู่ดี เยอะเกินเฮีย4ตัวข้างล่างโอเค ยังไงอะยีน่า เฮ้ย combo คอมจอย combo คอมจอยอะไรของยีน่ากู เฮียกูกดยอมแพ้ไอสัตว์ กูต้องกดยอมแพ้เรียกกำลังใจให้กับทีมถ้ามึงตายโอเค กูกดยอมแพ้เรียกกำลังใจให้กับทีมนะครับนี่ครับเรียกกำลังใจ ตอนนี้เราก็แบบค่อนข้างตึงนะทุกคนนะเพราะว่าผมก็ solo rank ประมาณ36 37ดาวแล้วนะพี่ก็จะ supreme แล้วครับน้องๆไอ้เหี้ย โคตรช้านะครับแม่งจะรีอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูเพิ่งจะ supreme <laughs> คือผมเล่นหลาย ID เว้ยเข้าใจปะแล้วแบบ เล่นวันละไม่กี่ตาตาสองตาอย่างเงี้ยแล้วแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ บางวันก็แพ้เลยบางวันก็ชนะบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็เลยแบบ มาเลย ไม่ตายมันก็เลยแบบดาวไม่ขึ้นนะทุกคนนะ วันไหนมันจะขึ้นมันก็ขึ้นรัวๆนะครับแต่ผมก็เล่นแบบขั้นต่ำมัน มีไม่กี่วันที่เล่น 2-3 ตานะน่าจะเล่นแบบส่วนใหญ่ก็ 5-6 ตาขึ้น มาดิครับ เอาดิเอาไม่ให้ตาย แล้วกูขอได้ไหมนี่อยากกูขอได้ไหมล่ะโอเคโอ้โหแค่ปิดหลังเต็มเลยวะ ไม่เป็นไรครับกูทำภารกิจกูแล้วกันไปละ พี่ทำภารกิจพี่ก่อนน้องคนจริงเขาต้องตีบ้านเว้ยเฮียกูมันนาคอสโนตึง <laughs> ยังไง เคลียร์ wave ด้วยสัตว์มาดิเฮ้ยเฮีย ulti ไป กูรอด กูเคลียร์เลนกลางก่อนใช่ไงโคตรผิวครับน้อง <laughs> ผิวอะไรล่ะครับมัวจัดนะครับผม ก็ นี่ก็คือข้อดีของ Nakroth นะเวลามันจูกอะไรเงี้ยเอ้าไม่ตายเวลามันจูก็มันแบบมันเร็วครับเวลาดันมงดันบ้านอะไรเงี้ยนะ มันจะเป็นอารมณ์ feel เล่นแบบเหมือนติดลมอ่ะทุกคนเข้าใจปะถ้าเล่น Nakroth แล้วแบบจังหวะพิ้วๆอะไรเงี้ย เพราะปกติก็จะเก่งๆไงเพราะว่าเราจะไปกด skill ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าเรากด skill มั่วเนี่ย แล้วเวลาศัตรูมันมาเนี่ยเราหนีไม่ได้นะครับเราก็ต้องจับจังหวะจับทางศัตรูนะไม่ใช่ว่ามาถึงกด skill 2 1 1อย่างเงี้ย กดอย่างนี้เลยมันไม่ได้นะมันต้องแบบงัดก่อนเผื่อศัตรูมัน flick ไปซ้ายไปขวาแล้วได้โดดตามอย่างนี้นะครับเพราะถ้าเรากดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยอย่างเงี้ย combo รวดเดียวเลยอย่างเงี้ยมันก็ จะทำให้เราแบบบางทีเราโดนศัตรูสวนได้นะยิ่งตานี้เป็นแวนด้วยนะครับทางด้านของ carry นะ ก็จะเล่นยากเลยนะครับเพราะว่าถ้าแวนมัน flick ได้เราก็ตายเหมือนกันนะ <laughs> แม่งซอยจุไอ้เหี้ยเนี่ย แม่งโหดเกินน้องๆเดี๋ยวผมตี dark ให้เพื่อนๆดีกว่านะ ลูกทีมกูมาตี dark กันหน่อยครับน้องๆหัวไปครับ เรามันสายโซโล่ครับผมดูดิตี dark กูยังต้องตีคนเดียว โอเคไม่เป็นไรนะทีมเราไปเล่นให้ล่างเล่นล่างให้อยู่ก็โอเคโอ้โหเก็บมา3อ่ะ ทีมผมไม่เอาเรื่องจัดๆนะครับผม ยีน่ามาช่วยกัน โอเคโอ้โหเฮียกี้แรงอยู่นะ ไม่เป็นไรครับ แรงก็พี่ก็ไม่เคยหวั่นนะครับ แต่จริงๆผมว่าสายคีก็ค่อนข้างโหดนะสาย The Diminisher เนี่ยมันเป็นสายที่ค่อนข้างอึดเว้ยคือเราเวลาเริ่ม rank สูงขึ้นเขาก็จะอาจจะต้อง save มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยมองว่าการที่เราออกพวกเนี่ย item อึดๆมาแล้วก็ยืน fight ให้เพื่อนเงี้ยมันจะดีกว่านะ แต่ถ้าแรงๆเลยก็ได้นะครับมันก็เล่นได้เหมือนกันมันก็แล้วแต่คนถนัดนะส่วนตัวผมก็แค่ลองเล่นอ่ะเห็นนักแข่งเขาเล่นกันกูเล่นบ้างนะครับ กูก็เลยเล่นบ้างนะเล่นตามเขาแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากกูว่าไม่ต้องเอามังกรแล้วตัวนี้เอาตัวหลังกัน ก็มาดิครับแตกหนึ่งแตกสองเฮ้ย มาดิ เอาดิ แตกไปสามโอเคโอ้โหและไอ้นี่รอดนะ ไอ้เคสรอดนะครับปลาหมึกโอ้โหยุย เราเล่นไม่ได้นะกับซิล คือเล่นเจอกับซิลเนี่ยถ้าเกิด ในเลนมี creep อย่างเงี้ยเราพยายามอย่าไปเล่นนะเพราะมันปา skill เก็บกับ creep ได้นะครับถ้าคนช่ำๆนะมันจะปาโดดไปโดดมาโดดไปโดดมาโดดจนเราตายอ่ะไอ้เหี้ยมันมี skill โดดตลอดเวลานะครับซิลอ่ะเนี่ยเห็นไหมปุ๊บมันเก็บ stack ปุ๊บมันก็โดดต่อแต่ผมพุ่งไปมันโดดหนีปุ๊บเห็นไหม มันจะประมาณนี้นะครับอันนี้คือ basic ของซิล อะไรเนี่ยกูเล่น Nakroth กูมาสอนเล่นซิลเฉยเชี่ยเอาเรื่องวะ ดูนะเนี่ยมันจะโดดมาปุ๊บมันก็โดดหนี มาเดครับ ก็มาเดครับน้องโอเคอันนี้คือที่ซิลมันตายเพราะมันไม่มี creep ให้ไหลให้ชิ่งนะถ้ามันมี creep แบบให้โดดไปเก็บ stack และโดดกลับมาหาเราแล้วปา skill หนึ่งแล้วก็เก็บ stack ต่อแล้วโดดพุ่งต่ออย่างเงี้ยเราก็จะสู้ยากนะครับหยานยังสู้ซิลไม่ได้เลยนะถ้าเกิดมี creep ในเลนเยอะๆแล้วแบบ ซิลได้เก็บ stack อ่ะ ก็ลองไปดูคลิปซิลผมหลายๆคลิปนะมันจะมีอยู่ช็อตบางช็อตอะผมก็จำไม่ได้แล้วคลิปไหน ไปหาดูกันเองแล้วกันน้องๆพูดถึงซิลก็คิดถึงเลยไม่ได้เล่นเลยเฮีย เดี๋ยวก็เล่นบ้างละกันนะครับผมขอสู้พีมก่อน พยายามเล่นตัวแบกๆนะผมแบบบางทีแพ้มันแบบเซ็งนะ ผมก็เลิกเล่นเลย 2-3 วันอะ ไอ้เหี้ยโอเคต่อไปออกเป็นริวทูธเลยครับน้องไกลไกลเกิดไม่ออกครับ ตาย มาเลย นี่ครับ โอเคแตกไปดิ สวย โอเคครับแตกไป3นะ นี่ครับข้อดีของ The Diminisher ก็ประมาณนี้ ก็มาเด็กพี่มันผิวจัดน้องไปกูไปดันบ้าน เลนบนก่อนน้อง ไปหาเลือดนะครับหาเลือดหาฟาร์มหาเฟนริวทูธเฮ้ยเฮ้ยเฮียพุ่งผิดทาง เกือบแตกครับน้อง เดี๋ยวรอมังกรเกิดนะไดอิกี้ได้นะครับ อันนี้สวย อันนี้รู้งานแจ๋ว เอาเรื่องอะครับน้องๆผมบัฟมันยังไม่เกิดหรอ บัฟกลางได้ไหมเอ่ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บตัวอยู่นะน้อง ขอได้ไหม โอเคสงสัยจะไม่ได้นะครับลิเลียไม่ให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอาบัฟบ้านเรานะแล้วไปตีมังกรต่อ จัดปุยครับน้องๆ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่น Nakroth นะ คือส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้พิวไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับเล่นตามสถานการณ์เอานะ ส่วนตัวผม แต่เนี้ยผมแบบพีคแรกๆไง เฮ้ยไหวนะ ก็มาดิ มาดิครับแตกไปหนึ่งนะ ก็มาดิ ต่อ เฮ้ยเฮีย <laughs> ไอเฮียแวนแม่งแรงชิบหายสัตว์เอ้ยกูกะละนี่ครับถ้าผมมี The Diminisher อาจจะได้สวนเห็นปะเวลาจังหวะ trade อะไรเงี้ยมันจะสู้ยากนะเวลาเราใช้ skill หมดแล้ว โนหนึ่งโนตึงอยู่แล้วน้อง ระดับพี่ โอเค ไฮยาเตะไอเวนเดี๋ยวไปเอา buff ฝั่งแม่งก่อนนะครับผม จัดไปครับ ตีตีเคียซิลใหม่อะกูได้ดิมาดิ ถอยก่อนโอ้โหถอยดีกว่านะ เราไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวอะไรอยู่บ้างนะครับพยายามอย่าไปเล่นนะเพราะว่าไม่ไหวอยู่แล้วดูเลือดผมเลย ไอเฮียซิลมันก็แรงอยู่ โอเค ซิลนี่ต้องบอกว่าแม่งเป็นตัวละครประมาณ late game อะ แม่งแบบ โหดนะเอาจริงๆอ่ะถ้าเล่นดีๆแล้วทีมยืนให้ได้นะครับสำหรับซิลนี่โหดจัด เอาไว้ผมแบบ จะมาโชว์เชิงซิลบ้างแล้วกันนะครับผม แต่ตอนเนี้ยคือมันเล่นยากตรงที่แวนนั่นแหละแวนมันซอยฟรีนะถ้าผมรวมมันไม่ตายชุดเดียวอ่ะ มันจะเล่นจริงว่ะ จังหวะนี้ พุ่งก่อนงัดปาดถอย เอาดิเพื่อนโอเคเพื่อนกูเอาสุดจริงโอ้โหเลือดกูหายไปแล้วเอ้ยสวยโอ้โห มาดิเฮียหายหมดตี้ อะไรครับเนี่ย โอ้ หวยเอ้ยโทษโทษโทษ หลุดพูดคำหยาบอีกแล้ว ว่าจะไม่พูดคำว่าอวัยวะเพศน้อง คือ ตอนนี้ไม่ได้โชว์อะครับโอ้โหอะไรวะ แม่งทีมผมแม่งโชว์หมดนะโอ้โหอันนี้เมื่อกี้คือ combo ในฝันจัดนะครับ เป็น combo ที่ใครหลายๆคนค่อนข้างจะชอบมากนะ ก็โคตรสวยอะจริงๆเนี่ยเล่น RoV มาก็เพิ่งเคยเจอ combo แบบเทพๆก็รอบเนี้ย รู้สึกว่าแบบโอ้โหชุดเดียวหายหมดตี้เลยนะครับ Annihilation โอ้โหโคตรตึงก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปการเล่น Nakroth นะโอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่37ดาวนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ ตึงจัดตึงจ่าอยู่แล้วนะก็วิธีการเล่นไม่มีอะไรมากเลยนะครับประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะเวลาเล่น Nakroth บางทีเราไม่จำเป็นต้องแบบซิกแซกพิ้วอะไรมากก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็มีช่องพี่ที่เขาทำพวก Nakroth ซิกแซกอะไรเงี้ยอันนั้นมันก็เป็น step เป็นเชิงของเขาแล้วแต่ความถนัดนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่า บางทีถ้าเราแบบงัดแล้วเราโดดเลยหรือว่าเราพุ่งเร็วไปอย่างเงี้ยศัตรูมัน flicker ไปทางซ้ายทางขวาอย่างเงี้ยเราไม่สามารถโดดตามมันได้แล้วเราก็อาจจะโดนสวนตายอะไรอย่างงี้ได้ไงเพราะฉะนั้นเล่นเราก็ตั้งสติเอาแล้วกันนะครับผมก็เลือกตัวที่ชัวร์นะครับว่าจะเอาตัวไหนก็ประมาณนี้นะครับดูคลิปให้สนุกไปแล้วน้อง